สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้มีเมนูส้มตำมาฝากนะคะ ท่านผู้ชมเคยคิดไหมคะว่านอกจากมะละกอแล้วอะไรบ้างที่เป็นพืชผักผลไม้ที่เรานำมาใช้ตำส้มตำได้นะคะ นอกจากเมนูที่เราเคยกินแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตำมั่วตำซั่วตำกุ้งสดตำเกาเหลาทะเลนะคะตำป่านะคะตำปลาหมึกนะคะ แล้วก็ตำซีฟู้ดต่างๆที่เราเคยกินนั้น เรายังสามารถใช้ผักและผลไม้อะไรได้บ้างที่มาทำเป็นส้มตำได้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ 1นะคะมะละกอนะคะ ใช้ตำส้มตำเรียกว่าตำบักหุ่งนะคะ 2คือถั่วนะคะ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตำถั่ว 3 แตงนะคะนำมาตำแตงนั่นเองค่ะ 4 ตะไคร้นะคะ คนอีสานเอามาตำเมี่ยงค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ 5 ลูกจันทร์ตำหมากจันอร่อยมากค่ะ 6 ลูกยอตำหมากยอนะคะ รสชาติแซ่บค่ะ 7 หมากเม่าตำหมากเม่าอร่อยนะคะ รสเลิศเลยค่ะ 8 ลูกหยีตำหมากเค็งนะคะ อร่อยเช่นกันค่ะ 9 ผลแค เอามาตำหมากแคนะคะ 10 มะม่วง เป็นตำมะม่วงค่ะ 11 ลูกตะโกนะคะตำหมากโกนะคะ อร่อยเช่นกันค่ะ 12 มะขามตำมะขามนะคะ นิยมเอามะขามอ่อน 13 มะยมตำมะยมค่ะ 14 หัวปลีตำหัวปลีค่ะ เพื่อนๆเคยตำไหมคะ 15 กล้วยตำกล้วยค่ะ 16 สับปะรดตำหมากนัดค่ะ 17 กระท้อนนะคะตำกระท้อนนะคะรสเลิศมากเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าผักและก็ผลไม้ของไทยสามารถเอาประยุกต์มาทำส้มตำได้หลายเมนูเลยค่ะ คนไหนมีวัตถุดิบในบ้านสามารถเอาไปตำได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ